เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า วันนี้คุณครูเดือนมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่ากิจกรรมอะไร อยาก อยากเล่นไหมคะ อ่า อยาก แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกิจกรรม เดี๋ยวเราจะมาเคลื่อนไหวร่างกายของเราเพื่อให้มีความตื่นตัวกระปรี้กระเป๋าพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปดีไหมคะ ดีไหมคะ อ่า มีข้อตกลงอยู่ว่าคุณครูเดือนจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายไปทั่วๆบริเวณห้องของเรานะคะ โดยที่คุณครูเดือนจะเป็นคนร้องเพลง เด็กๆก็เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ตามจินตนาการของตัวเองเลย แบบไหนก็ได้ออกแบบท่าทางของตัวเองได้เลย แต่ถ้าใครเคยได้ยินเพลงที่คุณครูร้องก็ช่วยคุณครูร้องด้วย โอเคไหมคะ อ่า แต่ว่าเดินชนกับเพื่อนได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เจ็บ ใครเจ็บคะ เราเจ็บเนาะ เราเจ็บอ่ะ เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายให้ระมัดระวังความปลอดภัยของตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ อ่ะ เก่งมาก พร้อมหรือยังคะ Are you ready? อ่า ทั้งหมดยืน อ่ะ เด็กๆออกมาจากที่นะคะ อยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะ ตรงไหนก็ได้ ไม่ได้บังคับตรงไหนก็ได้นะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ อ่า พร้อมแล้วไปแล้วนะคะ แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สองวันได้ไข่สองฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สามวันได้ไข่สามฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สี่วันได้ไข่สี่ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน ห้าวันได้ไข่ห้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หกวันได้ไข่หกฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ ไก่ออกไข่ทุกวัน เจ็ดวันได้ไข่เจ็ดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน แปดวันได้ไข่แปดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน เก้าวันได้ไข่เก้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สิบวันได้ไข่สิบฟอง นั่งเหมาะเหมาะ นั่งตรงไหนถึงจะเหมาะ นั่งที่เส้นนี่แหละเหมาะ เพราะเรียบร้อยดี นั่งเหมาะเหมาะ นั่งตรงไหนถึงจะเหมาะ นั่งที่เส้นนี่แหละเหมาะ เพราะเรียบร้อยดี เป็นไรลูก เพื่อนไม่ได้ตั้งใจนะคะ โอเค คุณครูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ระมัดระวังความปลอดภัยของตนเองแล้วก็ของผู้อื่น แต่เมื่อเราไม่ได้ตั้งใจ เราก็รู้จักขอโทษเพื่อนให้อภัยไหมคะ อืม โอเค อ่ะ เด็กๆจ๋า แป้งล่ำคะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูเดือนร้องเพลงเกี่ยวกับสัตว์อะไรคะ ไก่ ไก่มันทำอะไรลูก ฮะ ออกไข่ ออกไข่วันละ จีน่าไข่ออกไข่ ไก่ออกไข่วันละกี่ฟองคะ ไก่ออกไข่วันละกี่ฟองคะ หนึ่งฟอง ออกไข่ทั้งหมดกี่ฟอง สิบฟอง สิบฟองออกไปกี่วันคะ สิบวันก็ได้ไข่สิบฟอง เก่งมาก มันออกไข่วันละฟองวันละฟองวันละฟอง สิบวันก็ได้ไข่สิบฟอง เก่งมากนะคะ อ่ะ เด็กๆจ๋า คุณครูบอกกับเด็กๆแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูบอกกับเด็กๆแล้วใช่ไหมคะว่า บอกกับเด็กๆแล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำ บอกเลยใช่ไหมคะ อ่า อยากทราบไหมคะว่าเป็นกิจกรรมอะไรพี่นัท อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ อ่ะ อยากรู้ เด็กๆคอยดูนะคะว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ ดูนะ แอนแทนได้เอามันแอบเปิดเอง แอนแทนแทน ว้าว อ่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวจะบอก เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เคยที่ไหน เคยเห็นไม้บล็อกคล้ายๆกับไม้บล็อกใช่ไหม ลักษณะเหมือนไม้บล็อกแต่เด็กๆคิดว่าอันนี้มันใช่ไม้ไหม หรอคะ อ๋อ เด็กๆฟังเสี ดูสิ อ่า เป็นอะไรคะ เป็นอะไร เป็นไม้ เด็กๆเคยเล่นไม้บล็อก เด็กๆก็เลยมีประสบการณ์แล้วก็คุ้นชินกับไม้บล็อก เด็กก็เลยเห็นแล้วก็ตอบได้ทันทีว่าไม้บล็อกนะคะ แต่อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าแท่งไม้นะคะ แท่งไม้ มีลักษณะเป็นยังไงลูก เป็นสี่เหลี่ยม แล้วเป็นยังไงอีก เป็นยังไง เป็นยังไงคะ แข็งเนาะ เอาฟาดกันได้ไหมคะ ฟาดได้ไหมคะภูริ ฟาดเพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเป็นยังไง หัวแตกนะคะ เออ โอเค คราวนี้ฟังนะ คุณครูเดือนจะเรียงลำดับไม้นะคะ แท่งไม้นี้ให้เด็กๆดู เด็กๆสังเกตนะคะ พี่เพชรสังเกตดูนะว่าคุณครูจะทำยังไง ชี้หน้าด้วยนะคะ อ่ะ นับช่วยคุณครูนับได้ไหมคะ ได้ อ่ะ นับ เดี๋ยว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 อ่า แล้วหกแล้ว เจ็ดแล้ว อันไหนเนาะ อันไหนเนาะ ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวนะ แปดแล้ว เก้าแล้ว กี่อันคะ สิบอัน สิบอัน มีสิบอันเด็กๆจ๋า เด็กๆสังเกต เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าลักษณะที่คุณครูเรียงมันเหมือนอะไรคะ เอวาเหมือนอะไรลูก เหมือนบันไดเลื่อน เหมือนอะไรอีก ฮะ เหมือนต้นคริสต์มาส เหมือนอะไรอีกนะ อ๋อ เหมือนปืน แล้วเหมือนอะไรอีกคะ เหมือนเรือใบ เหมือนอะไรอีกคะ เหมือนแคน เหมือนอะไรอีกนะ เหมือนกุญแจ เหมือนอะไรอีกคะ มีด อ๋อ ฮะ โต๊ะปูน อ๋อ อ่ะ แล้วแต่ความคิดและจินตนาการที่เด็กๆเคยเห็นนะคะ เด็กๆเก่งมากเลย มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีนะคะ เก่งมาก อ่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆจ๋า คราวนี้เดี๋ยวคุณครูจะสลับไม้ตำแหน่ง แล้วเดี๋ยวจะให้เด็กๆออกมาเรียงนะคะ คุณครูขออาสาสมัครหนึ่งคนยกมือ เออ เห็นแล้ว คุณครูเห็นแล้วคนยกมือเร็วนะคะ อ่ะ เอามือลงค่ะ เด็กๆไม่ต้องกลัว เด็กๆทุกคนจะได้ออกมาทำกิจกรรมนี้ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ได้ทำทุกคนไม่ต้องกลัว แต่บังเอิญว่าเพื่อนยกมือเร็ว แสดงว่าเพื่อนมีความกระตือรือร้นที่จะออกมาทำกิจกรรมนี้ คุณครูก็เลยให้เพื่อนก่อน แต่ว่าคนต่อไปก็ได้ทำทุกคน เอ๊ะอ๋อ โอเคค่ะ อ่ะ นิชาเชิญค่ะ เด็กๆอยู่ข้างในเด็กๆก็ช่วยเพื่อนด้วยนะคะว่าถูกหรือไม่ถูกนะคะ อ่านิชาเชิญค่ะอันไหนก่อนคะ อ่าวางตรงนี้ลูกอ่ะโอเคตรงไหนคะ ไหนคะ โอเคถูกไหมคะลูกช่วยเพื่อนดูด้วยนะ จีน่าช่วยเพื่อนดูด้วยนะคะ กี่อันแล้วคะลูก สามต่อไป อันไหนคะ อ่าสามแล้วอะไรคะ สี่อ่าต่อไปค่ะ ไหนอะห้ายัง ช่วยเพื่อนดูด้วยนะถูกหรือไม่ถูกห้า ถูกอ่ะต่อไปค่ะ หกอ่ะต่อไปค่ะ ปุริช่วยเพื่อนด้วยนะครับ ไหนคะ หกแล้วเอออันนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวดูก่อนนะใช่ไหมหกแล้วอะไร เจ็ดอโนนับช่วยเพื่อนด้วยนะครับเจ็ดแล้วอะไร แปดอ่ะต่อไปค่ะ เก้าต่อไปค่ะ สิบ ถูกไหมคะเพื่อนเรียงถูกไหมคะ แบมแบมเพื่อนเรียงถูกใช่ไหมคะเก่งมากเหมือนที่คุณครูเดือนเรียงไว้ตอนแรกเลยเก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยโอเคค่ะอ่ะขอบคุณค่ะนิชาต่อไปคุณครู จะให้เด็กๆเล่นเกมอยากเล่นไหมคะ อ่าอยากเล่นเกมนี้มีชื่อว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวแทนฟังก่อนนะฟังก่อนนะคะกติกามีอยู่ว่าคุณครูเดือนจะหยิบไม้ ขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ต่อหนึ่งคนและอีกคนหนึ่งก็จะได้ชิ้นหนึ่งแล้วให้นำกระดุมมาวางเรียงแบบนี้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 ครบทุกอันนะคะ ครบทุกอันแล้วก็นับจำนวนว่ามันมีเท่าไหร่เท่ากันไหมสองฝั่งเข้าใจไหมคะใบตองเข้าใจนะคะอ่ะ คุณครูขอ จิตอาสาหนึ่งคนยกมืออ่าแบมแบมยกเร็วคุณครูขอแบมแบมนะคะแล้วก็ ข้าวโอ๊ตครับข้าวโอ๊ตฝั่งนี้ลูก อ่าคุณครูขออนุญาตหยิบกระดุมมาไว้ฝั่งนี้นะคะแป๊บหนึ่งนะลูก แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะแบมแบมขอเป็นแท่งนี้ ข้าวโอ๊ตขอเป็นแท่งนี้อ่ะหยิบวางกระดุมไว้ด้านหน้าเลยค่ะ ช่วยเพื่อนนับด้วยนะเอวาช่วยเพื่อนด้วยนะคะลูก ของใครคะที่ได้เก้า แบมแบมได้เก้าแล้วของข้าวโอ๊ตล่ะคะ ข้าวโอ๊ตนับได้ไหมคะมีกี่อันหนูได้นับไหมลูก อ่าข้าวโอ๊ตนับดูที่ลูกนับ ข้าวโอ๊ตมีเท่าไหร่นะคะ ข้าวโอ๊ตมีเท่าไหร่นะ แปดข้าวโอ๊ตบอกมีแปดของแบมแบมมีเท่าไหร่นะคะเก้าระหว่างข้าวโอ๊ตเก้ากับ อ่าระหว่างข้าวโอ๊ตแปดกับแบมแบมเก้าใครเยอะกว่ากันคะ แบมแบมใครน้อยกว่ากันคะ โอ้เก่งมากเด็กๆรู้จำนวนแล้วก็รู้การเปรียบเทียบอันไหนมากอันไหนน้อยกว่ากันเก่งมากอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะแบมแบมจ๋าแบมแบมหยิบกระดุมมาวางไว้ให้คุณครูเหมือนเดิมข้าวโอ๊ตเก็บกระดุมมาไว้เหมือนเดิมครับนะคะคนต่อไปเอามือวางที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆใครอยากออกมายกมืออ่าแป้งล่ำคุณครูเห็นแป้งล่ำแล้วก็ใบตองค่ะ โอเคค่ะอ่ะสองคนนี้ออกไปก่อนนะคะโอเคค่ะออกไปนะคะเด็กๆไม่ต้องกลัวทุกคนได้ออกมานะคะไม่ต้องกลัวคุณครูให้ทุกคนทำกิจกรรมหมดนะคะ ใบตองและแป้งล่ำ เชิญค่ะ เชิญค่ะลูก อ๋อของใบตองมีเท่าไหร่นะคะ ใบตองมีเท่าไหร่นะคะสิบของแป้งล่ำมีเท่าไหร่คะ เจ็ดระหว่างใบตองกับแป้งล่ำใครเยอะกว่ากันคะ ใบตองแล้วใครน้อยกว่ากันคะแป้งร่ำหูเด็กๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองปรบมือให้เพื่อนด้วยอ่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวคุณครูให้ออกมาทุกคนนะคะคราวนี้เก็บกระดุมเข้าที่เดิมด้วยค่ะลูกอ่า โอเค คราวนี้คุณครู ขอบคุณค่ะคุณครูจะขออาสาสมัคร เอามือวางที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆใบตองค่ะเอามือวางที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆ ใครคุณครูขอจิตอาสาฟังก่อนฟังก่อนยังไม่รู้เลยว่าคุณครูให้ทำอะไรเอามือวางที่ตักก่อน คุณครูจะให้จิตอาสาออกมาเก็บแท่งไม้นี้นะคะใส่ในกล่อง แต่คุณครูขอคนที่ น่ารักฟังคุณครูนะคะใครอยากออกมายกมือ อ่าเอวาคุณครูเห็นเอวาและไอวาขาเชิญค่ะลูก เอวาไปหยิบกล่องตรงโน้นมาให้คุณครูหน่อยค่ะเชิญค่ะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ เอามาลูกมาเอวาช่วยคุณครูหยิบเข้าในกล่องหน่อยลูก เด็กๆจ๋า เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องทำยังไงคะ เก็บ เก็บให้เข้าที่ ถ้าไม่เก็บมันจะเป็นยังไงลูก ทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุคะ อ๋อ เด็กๆพูดนี่หมายถึงความเหมือนหมายถึงว่าถ้าเราวางเกลื่อนกลาดใช่ไหมคะ แล้วเราเดินไปเราก็จะเหยียบแล้วมันก็จะ ลื่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ถ้าเราไม่เก็บครั้งต่อไปเราจะมีเล่นไหมคะ มีเล่นไหม ครั้งต่อไปเราจะมีเล่นไหมคะ ถ้าเราไม่เก็บครั้งต่อไปเราจะมีเล่นไหมคะ ไม่มีนะคะ เราจะไม่มี เพราะฉะนั้นเราเล่นแล้วเราก็ต้องเก็บนะคะ เออ หายหมดเลยนะคะ โอเค เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า วันนี้ที่เด็กๆทำกิจกรรมเด็กๆรู้สึกเป็นยังไงคะลูก สนุก อยากเล่นอีกไหมคะ อยาก เอาไว้วันหลังเรามาเล่นอีกดีไหมคะ อ่า ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆทุกคน เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ